กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่กับจ้องอชินใช่ปะเอ้ยฉันลืมชื่อตัวเองอ้าวช่างมันเถอะมาเราวันนี้เราจะมาทำภารกิจอะไรก่อนที่จะทำภารกิจฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยนั้นก็ไปรับชมคลิปตอนนี้เลยไปไป go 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 ก็คือวันนี้ผมจะไปสำรวจดาวอื่นอ่ะอย่างแรกเราไปสำรวจดวงจันทร์ดวงจันทร์อยู่ไหนดวงจันทร์ไม่มีโอเคอย่างแรกตอนเนี้ยคือเราขาด ออกซิเจนถังออกซิเจนทำไงเหรอ ออกซิเจนถังออกซิเจนถังออกซิเจนทำยังไงอะที่คุณระดับ2ปะน่าจะที่สุดระดับ2แหละ เอ้ยเมื่อกี้ไม่มีถังออกซิเจนใช่ไหม ใช่ปะเราดูนี้สิไฟอ๋อนี่ไงจริงด้วย เซรามิกเอาอีกอะ เอาอีกอะเซรามิก มาอีกอะ เซรามิกมาอีกอะ โอเคเซรามิก เฮ้ยผมจำได้ว่าบนดวงจันทร์มันมีอันเนี้ยไอ้เคเยอะมากเพราะฉะนั้นทำแค่ไอพ่นก็พอละมั้ง ไอพ่นไอพ่นอันนี้ เฮ้ยโหแร่อะไร เอาแล้วเอาแล้วแร่อันนี้แน่เลย แร่อะไรก็ไม่รู้นะฉัน ภาษาอังกฤษฉัน buffalo มากอันแร่นี้แหละ ที่ผมบอกเกริ่นๆตั้งแต่แรกว่าแร่เนี้ยสำคัญมาก บอกตอนไหนนะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเองบอกตอนไหน <laughs> อันนี้จริงๆ ไปเราลงเหมืองกันก่อนดีกว่า ตับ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  มันอยู่ชั้นล่างๆเลยอะ <coughs> โอเคเราลงมาชั้นล่างแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปเก็บไอ้แร่นี้ก่อน แร่ control แร่หินแร่อันนี้แร่อันนู้นแร่อันนั้น แต่ตอนนี้คือต้องจัดการต้นไม้ก่อนไม่งั้นมันจะ เดสมอลลี่เราก่อนชึบโอเค ประมาณนี้ ชึบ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  อันนี้มาทำอะไรอันนี้คุณผู้ชมต้องถามอันนี้มาทำอะไรก็คือเอามาทำสายน้ำเกลือ จริงๆมันเรียกว่าสายออกซิเจนแต่ผมเรียกว่าสายน้ำเกลือนี่แหละเขาเรียกว่า Amazing Thailand เอ๊ะไม่ใช่สิฉันพูดอะไรไปทั่วไปเดี๋ยวขุดอีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวลงไปเพื่อไปต้องการไอ้แร่กลมๆสีเหลืองๆอ่ะ มันแล้วฉันก็ไม่อ่านชื่อเลยนะ เดี๋ยวสิให้ Siri อ่าน ไม่ใช่อ่ะ Siri มา Siri มา แร่นี้ชื่ออะไร ชื่อภาษาไทยแล้วกัน
A few moments later.
โอเค โอเคทุกคนแร่เนี้ยชื่อว่าแอมโมเนียชื่อว่าแอมโมเนียจำไว้นะคือแอมโมเนีย เหมือนแร่ข้าวโพดเวอร์ชัน2เลยอะ มันคือแอมโมเนียเอ้ยมันคือแอมโมเนียมันคือแอมโมเนีย เวอร์ชัน3โอ้จะอันเนี้ยถ้าไปทางเนี้ยตกถ้าไปทางเนี้ยรอด โอ้ แบบ เอ๊สวยงามไป เราลงกันดีกว่าค่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันอยู่ชั้นล่างๆเลยทุกคนต้องขุดไปเรื่อยๆเกือบถึงแกนโลกอะ แต่ไม่รู้จะแบบลงลึกแค่ไหนนะเราก็แบบไปเรื่อยๆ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 เลย ไป let's go let's go โอ้ ขึ้นสิลูก อ๋อแล้วสายน้ำเกลือคือสายน้ำเกลือสายออกซิเจนคือหาลืมปักสายออกซิเจน ชึบ ชึบแล้วก็ชึบอู้นี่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 อันนี้เป็นถ้ำอันนี้อันตรายสุดผมเคยตกหลายรอบแล้ว เคยตกอยู่นะ ชึบแล้วก็เสียชีวิตหลายนั่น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 พูดไม่ขาดคำจะเอาอีกอ่ะ โอ้อย่าอย่าอย่าอันนี้ไม่เอาอันนี้อย่าเล่นกับระบบผมไม่เอาเขาหรอก <laughs> ไม่เอาเลยไม่เอาเลย ผมมีความคิดดีๆ โอเค คือมันต้องใช้เวลาขุดนานใช่ไหมงั้นเราแบบตัดภาพแล้วกันเนาะตัดภาพ โอเคทุกคนมันคือเราติดปัญหานิดนึงคือที่ขุดเราขุดไปไม่ได้ต่อละแต่ขุดไปได้ต่อไหมจริงๆก็ขุดไปไม่ได้ต่อแต่ว่าเราก็แบบค่อยๆขุดไปทีละนิดทีละนิดเงี้ยมันช้าเพราะฉะนั้น วิธีทางแก้ก็คือ ที่ระดับที่ขุด เป็นระดับที่1ก็ใช้ K เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราต้องขุดลงไปก่อน โอเคขุดไป เรื่อยๆหรือเราใช้เครื่องสกัดก็ได้นะจริงๆอ่ะมันมีเครื่องสกัดอยู่ อันเนี้ย700โอ้โหไม่พออีก โอเคเราน่าจะลงได้มาประมาณเนี้ยคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมาลงอีกเพิ่มนึงแล้วกันนะ ไปทุกคน ขึ้นกันดีกว่า
A few moments later.
โอเคแล้วก็ขึ้นมา ได้สักทีโอ้โหก่อนขึ้นถึงใช้เวลาประมาณ51พันล้าน ทศวรรษและปีศักราช2027 และ 2021 จริงๆอ่ะมันหาบริเวณตามนี้ได้นะ แต่ว่าฉันหาไหม No ไม่หาจ้า เอ๊ะฉันเจออะไรนี่ โว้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 เจอของดี แผงโซลาร์เซลล์ เอาจัดมาติดตั้งเลยจ้า แต่ว่าตอนเนี้ยคือ ขอร้องสักอันหนึ่งแบบฉันจะได้ไปสักทีเดี๋ยว เรามาลงเหมืองเต็มรูปแบบอาทิตย์หน้าดีไหม ดีไหมนะ โอเคช่างมันเรากลับไปที่เดิมกันดีกว่า เราที่กลับที่เดิมก่อนที่ออกซิเจนจะหมดก่อน <sighs> โอ้ยรอดแล้วเลยฉันรอดแล้วเฮ้อรอดแล้วเว้ย อันนี้ชึบ ตรงนี้ โอเค อันนี้เราต้องหาเคจริงๆอะล่ะ ก็คือเคอยู่ไหนล่ะคราวนี้ แล้วเคคือแบบหายากแบบสุดๆอะ ไปเรา ภาพเร็วเลยมา Let's go คลิปนี้ยาวแน่แต่ว่าตัดให้สั้นเหลือแบบภาพเร็วๆอ่ะจะได้ทุกคนได้มอง อุ๊ยทุกคนเจอเคแล้ว เราไม่ต้องไปหาบนดวงจันทร์แล้วเจอแล้วเยอะด้วยโอ้โหเยอะมาก เยอะมากตรงนี้เยอะมากโอ้ my god เจอแล้วคือแบบเจอเยอะมาก ซีพิกัดได้ปะ พิกัดพิกัดพิกัด ต้องใช้ ควาร์กต้องใช้กระจกต้องใช้แร่ม่วงๆควาร์กสักอย่างนี่แหละใช้ควาร์กปะนี่ไม่ใช่หรอกคนละควาร์ก ใช้ควาร์กไหม <laughs> โอ้โหใช้ควาร์กไหมโอ้ my god โอเคเก็บเคไปก่อน เจอแล้วจ้าจะไปทำเซรามิกได้แล้ว เซรามิกจ้ารอพี่ เลยนะจ้า ชิบ739โอเคเรากลับกันดีกว่าเราไปทำภารกิจต่อหุ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตรงเนี้ยเราผ่านยัง ไอ้ตรงเนี้ย ผ่านยังปะ ผ่านแล้วหรือเปล่าใช่ป่ะตรงนี้ผ่านแล้ว เอ๊ะตรงนี้ยังไม่ผ่านตรงนี้ยังไม่ผ่าน นี่เรานึกว่าผ่านแล้วนี่ อุ้ยอุ้ยพอดีเลย อุ้ยอุ้ยระเบิด ที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว ป่ะ let's go โอ้วิววิวโอ้โอ้ยจะชนจะชน โอ้วิวไป let's go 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 โอ้โอเคถึงละ มา เซ ระดับแรกเบรกอันดับสองเอามาเผา เอามาเผาเอามาเผา เอาไปเผา ชึบ แต่ Enderman เนี่ย Endermite เนี่ย เอาวางไว้ที่อื่น ไม่งั้นมันจะบึ้มโดนบึ้มบ้าน ไม่ใช่ฐานเราจะโดนบึ้มก่อน อันนี้ไม่เอาอันนี้คือไม่เอานะอย่า โอเค ไหนดูสิได้ละหนึ่ง แล้วก็ ไปเราคราฟรอแล้วกันนะ ไอ้นี่ที่ขุดอันดับหนึ่งคราฟเลย นี่ไงตรงนี้มาอีก โอเคนี่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามีที่ขุดเรา แล้วก็มี รถเราในเป็นไงล่ะ ไม่ใช่เราไม่จรวดเราแบบไม่จำกัดเลยนะ ปัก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  ขั้นต่อไปนะครับเราต้องสร้างเครื่องออกซิเจน ออกซิเจน เราก็มีของครบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ขาดอะไรรู้ไหม ขาดเหล็ก ขาดอลูมิเนียมไม่ใช่เหล็ก ไป หา เร็วลงด่วน
A few moments later.
เฮ้ยฉันตุย ศพตัวเองโอเคเราไปเก็บศพกันดีกว่าตอนนี้คือต้องไปเก็บศพกันก่อนคือตุยแล้ว แล้วฉันก็ตุยเร็วมากเลย ตุยแบบอุมากรู้ตุยเพราะอะไรเนี่ยถลายเงี้ยถลายไปเลือดลดตุย แต่ละมือแต่ละเดย์โอเคทุกคนตอนนี้จะมาถึงละมาศพตัวเองโอ้โหตายแบบอุมาก เอาทำไมเอาออกหยิบไม่ได้ อ๋อ จึบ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  โอเคของฉันหมดละ อันนี้โอเคอันนี้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องอันนี้ก็ใส่ชั่วคราวแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาออก ชึบมา อะไร เริ่มมัวแล้วเริ่มมัวอันนี้เริ่มไม่ใช่เริ่มแบบเริ่มมัวมัวตัวมัวเต่ง นี่ไหนๆก็มาละเก็บแร่สีชมพูไปแล้วแร่ควาแร่คอสเนี่ย พอเต็มแล้วกระเป๋าเต็มแล้วกระเป๋าเต็มแล้วไปขึ้นอีกรอบหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงจริงๆนะถ้าเราขุดเงี้ย เราใช้รถขุดลงมาก็ได้นะจริงๆอ่ะแล้วเธอใช้ทำไมใช้ไม่ทำไม่ฉันใช้อันนี้ขุดนี่แหละดีละ ฉันทำไปทำไมวะเนี่ย โอเค ไป let's go
A few moments later.
โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึงข้างบนแล้ว แล้วทีเนี้ยเราต้องเอาเหล็กไปเผาก่อน เอาเหล็กไปเอาไปเผาก่อนอะชึบอันนี้ที่เหลือก็มาวาง มันให้มันรกเปล่าๆนี่แหละไม่มีหรอก ส่วนอันนี้ กับอันนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าในอนาคตผมเชื่อว่าได้ใช้แน่นอน แต่อันเนี้ย ผมขอถามตัวเองว่า สร้างมาทำไม อันเนี้ยสร้างมาทำไม อันเนี้ยจาก part ที่แล้วอะคือผมลืมบอกเลยว่าผมสร้างมาทำไม อันเนี้ยคือสร้างมาทำไม งงกับตัวเองว่าตัวเองสร้างมาทำไม โอ้ยจะบ้าเติมจะบ้าต เดี๋ยวนะเก็บก่อน โอเค สวยงาม อันนี้เผื่อไปใช้ทำอะไร ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยเรียงที่หลังชั่วคราวไว้ก่อนอย่างเงี้ย ส่วนไฟก็แบบนี่ไง นี่ไงไฟสำรอง เยอะปะล่ะ เยอะ เยอะแล้ว จริงๆ โอเค เอ๊ะ เสร็จแล้วล่ะเหล็ก ถ้านานๆขนาดเนี้ยน่าจะเสร็จตั้งนานแล้วล่ะ ไป เราไปสำรวจดาวอื่นกัน Let's go จริงๆเราไม่ต้องแบบ ครับถังออกซิเจนมาก็ได้นะ จริงๆจรวดมันก็มีออกซิเจนอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเราก็คราฟมาเถอะ <laughs> โอ้ my god ไป let's go มันมีอีเวนต์หนึ่งอ่ะ มันเป็นอีเวนต์นี่ ผมลืมบอกว่ามันมีอีเวนต์หนึ่งเป็นอีเวนต์พิเศษ แต่เป็นแบบอีเวนต์ เดี๋ยวไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมบอกอีกทีหนึ่ง ชึบ ปัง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 ไป let's go ออกเดินทางได้ วู้ โอเค ตอนนี้เราออกไปเดินทางเรียบร้อย ตอนเราจะไปดวงจันทร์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 ทะลุปราคากัน มีแสงเหนือซะด้วย เราไปดวงจันทร์ let's go จริงๆ ถ้าเราจะรู้ว่าดวงจันทร์แต่ละดวงมันมีแร่อะไรบ้าง เราก็สามารถดูได้นะ ดูได้จากตรงหน้าเมนูก็ได้นะ ไป let's go ส่วนจุดที่เราลง เราจะลงจุดที่มันใกล้กับวาร์ป ชึบ ตรงนี้แหละ ลงนี้แหละ โอ้ แล้วจุดมันเป๊ะเป๊ะพอดีเลยนะ ชู วับ โอเค เราลงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็วางใส่น้ำเกลือเลย ใส่น้ำเกลืออีกแล้ว ผู้สร้างเกมบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> อันนี้จริง โอเค ระดับที่2เราต้องสร้างทางขึ้นก่อน ชวบ ชวบ ชึบชึบชึบ ชึบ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  ชวบ ชวบอย่างแรกเราซึ่งมายึดคือเราต้องมายึดตรงกลางนี้ก่อน อย่างที่สองที่เรามาดูแต่จริงๆบนนี้มันมีเคเยอะมาก อย่างที่สองเราต้องไปตรงนี้ ไปเก็บพวกนี่ เก็บมาให้หมดเลยนั่นแหละดีมาก เก็บมาสิลูก โอเคโอเค เก็บที่เราแบบพอใช้เลยแบบให้เหลือๆเลยก็ได้อะเหมือนนั้นที่เราใช้แค่3อันอันนี้เราใช้4กี่อัน โอเคอันนี้4แล้วกันนะ1 2 3 4รู้สึกว่ากลัวไม่พออ่ะ โอเค เอ้ยหยุดก่อนนี่หยุดก่อนอันนี้หยุดก่อนอันนี้หยุดก่อน อันนี้ยังไม่ทันเริ่มเลยเครื่องเริ่มทำงานละ กดผิด โอเคสร้าง โอเคเดี๋ยวอันนี้มันน่าจะไม่ยากหรอกเพราะว่าแค่แบบไปเก็บพลังงานแล้วปลดล็อกพลังงานแล้วก็ปลดล็อกแต่ตรงกลางอ่ะยากสุด ยึดตรงกลางอ่ะยาก โอเค นี่ซันสิลูกขึ้นไปสิลูก ชึบ แล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ โอ้น่าจะไม่ถึงแหละ ข้างล่างตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ไม่ <laughs> เสียบไม่เข้าโอเคเสียบเข้าละแล้วก็รอครับไปแงบหนึ่งใช้เวลาประมาณ50ปี แล้วก็คราฟอีกอันหนึ่ง ชึบ แล้วก็ต่อให้เข้า 1 2 3 4 5น่าจะพอแล้วมั้ง ขอพอเถอะขอท้อง ชึบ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 โอเซนเก็บตรงนี้แหละ โอ้ยเยอะเยอะเกินเยอะเกิน ชึบอ้าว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 ตก ชึบอันนี้ปิดไว้ก่อน ชึบอันนี้ปิดไว้ก่อน อันนี้วางไว้โอเค สวยงามพระราม21โอเคอันนี้วางไว้ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบจริงๆแค่4อันก็พอละแต่ไม่เป็นไร เราก็รอเกมไปเรื่อยๆ จึบโอ้โหก่อนจะได้อันแต่ละดาวตายพอดี โอเคแล้วก็ล้างแถวๆนี้ให้มันสะอาดก่อนนะเนี่ยใช่ โอเคแล้วก็ อันสุดท้าย ลงอย่างเทเส้นสด ปังคอนเน็ก เรียบร้อยเสร็จละแค่นี้แหละเรามาแค่นี้แหละ แต่ไหนๆก็มาละ ขุดลงไปแล้วกันเผื่อมันมีอะไรข้างล่าง โหแล้วหินแข็งด้วยซะด้วย ดีนะเราอัปเกรดอุปกรณ์มา ถ้าไม่อัพจะเป็นยังไงนี่ จำได้ว่าดวงจันทร์อ่ะจะมีพวกเคเยอะแล้วก็มีอันแร่อีกแร่หนึ่งเยอะแต่ผมจำไม่ได้คือแร่อะไร นี่เจอถ้ำละ โอ้ โหถ้ำโพรงใหญ่มาก ค่อยๆลงแล้วกันอันเนี้ยอันตราย โอ้ย เดี๋ยวนะ ค่อยๆลง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกตุยก่อนค่อยๆลงค่อยๆลงใจเย็นๆค่อยๆลง หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆลง โอเค ชึบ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  โอ้โหโอ้ชึบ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  โอเค โอเค ลงมาที่เรียบร้อย ว้าว ข้างล่าง ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนมันต้องแพงแน่ๆเลย เล่นมุกอะไร ข้างหน้าอะไรอ่ะ ข้างหน้าสีเหลือง โอ้ อุ้ยแถวๆนี้คือแบบ ก็เหมือนถ้ำปกติของเรานี่แหละ อันนี้ research ได้เท่าไหร่93 99 100 75ที่แรกว่าจะ193 99แล้วก็100ไม่ใช่75เฮ้ยนี่เนี่ยผมเจอแล้ว K อ๋อนี่ไง ไม่ใช่ K แร่อะไรแร่อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องใช้ในอนาคต 100% เชื่อผมมันต้องใช้แต่ตอนนี้ออกซิเจนจะหมดละ ก่อนออกซิเจนจะหมดขอเก็บนี้ก่อน76ค่าไบต์ โอเค แปลว่าถ้าแบบไอ้พวกนี้ต้อง research ถ้ายิ่ง ดาวยิ่งอันตรายยิ่ง research ได้สูงน่าจะใช่แหละ ไปขึ้นสิลูก ขึ้น แล้วตอนนี้เราปลดล็อกละเหลือตรงกลางเราจังหวะไปมาไม่ได้ ไปกลับ โอ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาสำรวจดาวนี้ได้แล้ว โอเคหลังจากขึ้นมาผมก็นั่งถ่ายรูปทำปกคลิปเมื่อกี้ แล้วเราก็กดกลับโลกเดิมสิครับรออะไร <laughs> ไม่ใช่อยู่แล้วโอ้ยเดี๋ยวไอพ่นมันพังอันนี้คือแสงเหนือแน่ มั้ง นะครับ ฟู อันนี้ผมไม่รู้ลงตรงไหนนะน่าจะลงจุดแถวๆไอ้ตรงไหนก็ไม่รู้อะตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ผมว่าแล้วต้องตรงเนี้ยผมเดาไว้อยู่แหละ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าผม ทำไมลากมาไม่ได้ เสร็จแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นเศษเหล็กเป็นที่เรียบร้อย โอเคเราไปสำรวจดาวละ ก็ถือว่าดาวเป็นดาวที่ใหญ่มากๆหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เราไปสำรวจ ดวงจันทร์ของโลกใบนี้เรียบร้อยแล้วแต่ผมชื่อโลกเนี้ย
A few moments later.
โอเคทุกคนผมไปหาข้อมูลละดาวที่อยู่คือซินวานะถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะ ตอนนี้เราไป ดวงจันทร์ของดาวSylvaเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยนะฮะ เราเป้าหมายเราไปสูงสุด 1,000 sub ก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้า 10,000 sub มันจะเกินเนาะตั้นเป้าหมายคือ 1,000 sub ใน YouTube อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอาผิดท่าบ๊ายบาย โอ้โห